เราข้ามไปดูเรื่องของฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกที่จะแข่งขันกันในช่วงเย็นวันนี้บ้างนะครับคู่น่าสนใจอยู่ที่ บี บี ซี ยู ครับทีมน้องใหม่จะเปิดบ้านรับการเยือนของแชมป์เก่าฤดูกาลที่แล้วอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกา ความพร้อมล่าสุดครับของฝั่งเจ้าบ้านนะครับ บี บี ซี ยู ตอนนี้เป็นทีมบ๊วยของตารางครับมีเพียงสามแต้มวันนี้จะเปิดรังสนามเทศบาลนครนนท์พบกับบุรีรัมย์ครับต่อตอนนี้ตกมาอยู่อันดับที่สี่มีสิบเจ็ดคะแนนเจ้าถิ่นเนี่ยแพ้มาแล้วหกนัดติดต่อกันครับน่าจะไม่มีการปรับทัพมากเท่าไหร่และเตรียมส่งชุดหลักชุดเดิมลงสนามนำโดยวูกุนยองกับจูเลียสโอบิโบนะครับส่วนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับฝั่งทีมเยือนเนี่ยต้องบอกว่านัดที่ผ่านมากลางสัปดาห์พ่ายให้กับ เอสซีจี เมืองทองยูไนเต็ดไปศูนย์ประตูต่อสามหยุดสถิติที่ชนะติดต่อกันมาสี่สิบสี่นัดลงไปเป็นที่เรียบร้อยและทำให้เมืองทองล้างอาถรรพ์ในฐานะที่เขาไม่เคยชนะบุรีรัมย์ได้เลย ยี่สิบ นัดที่ผ่านมาได้สำเร็จนะครับก็วันนี้จะเน้นเป็นพิเศษเนื่องจากจะต้องเรียกความมั่นใจและขวัญกำลังใจกลับมาสู่ทีมครับลงสนามครบครันเลยครับตัวหลักธีรทรบุญมาทันอันเดรสตูเยสจักรพันธ์แก้วพรหมและโกซุนกิก็ถือว่าวันนี้ มีลุ้นนะครับที่บุรีรัมย์จะสามารถเก็บสามแต้มแล้วก็เรียกศรัทธาของแฟนบอลกลับคืนมาได้ครับไปดูโปรแกรมไทยลีกกันบ้างครับวันนี้น่าสนใจหลายคู่เลยครับ สิบแปดนาฬิกานครราชสีมาครับเจอกับทีมน้องใหม่ไฟแรงอย่างสุโขทัย เอฟ ซี บี บี ซี ยู เจอกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ สิบเก้านาฬิกาบางกอกกลาสเจอราชนาวีราชบุรีมิตรผลเจอกับแบงคอกยูไนเต็ดคู่บิ๊กแมตช์เลยนะครับส่วน ยี่สิบนาฬิกาครับโอสถสภา เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ สมุทรปราการเจอกับสุพรรณบุรี เอฟ ซี ที่ต้องบอกว่าสุพรรณเองมีปัญหาเรื่องของการจัดทัพนะครับเพราะว่านักเตะหลักๆหลายรายเนี่ยมีอาการบาดเจ็บอยู่ด้วยนะครับ